สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ดีนะครับมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนนั้นนะครับตั้งใจนะครับเรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่นะครับมีแบงค์นี้อยู่ในมือนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีนะครับหรือใครที่นะครับหาเจอเหมือนกับแบงค์ที่อาจารย์สยามซื้อมานะครับก็สามารถที่จะนะครับแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมานะครับให้ความรู้เกี่ยวกับแบงค์นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นแบงค์ช้างแดงที่เรียกกันนะครับแบบนี้นะครับนี่ฮะ ที่มีอนุสาวรีย์นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับเป็นแบงค์ร้อยขนาดใหญ่นะครับถือว่าเป็นขนาดใหญ่เมื่อสมัยเนิ่นนานนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับใครพกแบงค์ร้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลมีตังก็ว่าได้นะในยุคนั้นนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะฮะที่น่าเก็บสะสมกันนะครับแต่ว่าราคาในตลาดนักสะสมเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับใครมีแบงค์รุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับให้หยิบออกมานะครับแล้วทุกคนก็นะครับอ่าพลิกตามที่ผมบอกนะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้าของแบงค์ร้อยใบนี้นะครับด้านหน้านั้นท่านจะเห็นได้ว่านะครับมี นะครับอ่าเรียกว่านะครับอ่า ภาพนะฮะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นแบงค์รุ่นเก่าๆแบงค์นี้ดูสวยงามนะครับออกสไตล์ลวดลายไทยที่ดูแบบ เป็นเอกลักษณ์บ้างไหมนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริงๆนะฮะแบงค์นี้เนี่ยผมชอบพกนะฮะเพราะว่าแบบ มันดูใหญ่แล้วก็มันดูสวยมากๆเลยอีกแบงค์หนึ่งที่สวยนะครับแต่ว่านะครับทุกคนครับแต่พูดถึงในเรื่องของตลาดนักสะสมนี้เป็นอย่างไร นะครับหลายคนนั้นก็ไปเก็บสะสมกันแบงค์รุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่อยู่สองหมวดนะอยู่สองหมวดนะครับคือหลายคนนี่อาจจะอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแบงค์เนี่ยสองหมวดคืออะไรอาจารย์สยามวันนี้ผมจะไล่เรียงให้ฟังแบบนี้นะครับคือสองหมวดนี่ก็คือหมายถึงว่านะครับบางหมวดเนี่ยนะฮะจะมีตัวเลขด้านหน้าอยู่สอง สองตัวแบบนี้ นะครับแต่บางหมวดนี่นะครับจะมีเลขด้านหน้าอยู่อยู่ตัวเดียวแบบนี้ อย่างใบนี้ก็ขายได้นะครับใบนี้ก็ขายได้นะอันนี้คือคือต้องบอกว่านี่ครับเป็นเป็นอีกใบหนึ่งนะครับอ่าที่นักสะสมทางบ้านเนี่ย ได้ส่งมาประเมินราคาให้เรา เก็บของเก่านะครับแล้วไปเจอใบนี้มาเนี่ยฮะที่เป็นแบบตัดเกินเห็นไหมฮะ นี่อย่างนี้นะฮะตัดตัดไม่ตรงบล็อกว่างั้นเฉยนะครับจริงๆแล้วมันต้องมันต้องเท่ากันแบบนี้ใช่ไหม นะครับมันต้องเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะจะสั้นกว่าและตรงนี้จะยาวกว่าแบงค์แบบนี้ขายได้นะครับผลิตผิดพลาดนะฮะ มีมาตั้งแต่เริ่มนานแล้วนะแบงค์ผลิตเนี่ยนะครับที่ผิดพลาดเนี่ยนะครับหลายคนนี่ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแบบนี้มีราคากว่าปกติด้วยนะครับเป็นแบงค์แท้นะ เห็นไหมครับถ้าแท้เนี่ยจะมี อ่าเขาเรียกว่าลายน้ำนะครับหรือว่าอ่าภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยอยู่ตรงช่องว่างนี้นะครับอยากรู้ว่าแท้หรือปลอมเนี่ยให้ท่านให้ท่านสังเกตดูไปส่องแสงสว่างดูจะเห็นได้นะครับนี่ฮะ อย่างนี้ก็ขายได้นะทุกคนนะได้ราคาแพงกว่าปกติแน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้เก่าหน่อยแต่อาจารย์ก็ประเมินให้อยู่นะครับดูสวยงามนะเห็นไหมครับ จะมีความต่างกันนะครับนี่คือด้านหน้าแต่นี่คือในคลิปนี้เนี่ยนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยสำหรับใบนี้เนี่ย ไม่ใช่ประเด็นหลักครับ นะครับเป็นประเด็นรองนะครับที่ผมมาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าแบงค์ช้างแดงเนี่ยมีสองหมวดนะนะครับอ่าบางใบนี่มีสองตัวด้านหน้านะบางใบเนี่ยมีตัวเดียวด้านหน้าสองตัวเนี้ย อันไหนผลิตก่อนเพื่อนๆรู้จักไหมครับ หลายคนนี่อาจจะไม่มีความรู้ตรงนี้นะความรู้นี่มันเป็นการเจาะลึกนะครับ สำหรับสองหมวดกับหนึ่งหมวดเนี่ยนะครับ คือใบนี้ผลิตก่อน สองหมวดผลิตก่อนนะครับอันนี้ผลิตทีหลังแต่อันนี้จะหายากกว่านะ เป็นคนละผลิตคนละครั้งกันนะครับนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้จะจะหายากกว่าตัวนี้จะจะหาง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงความแปลกใบนี้หายากกว่า ใบนี้ถือว่าธรรมดามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับอย่าได้คิดอะไรมากนะฮะเอาล่ะนะครับทุกคนครับประเด็นหลักนะครับที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับผมจะให้ทุกคนจำอย่างนี้นะจำตามที่อาจารย์สยามแนะนำนะครับ จำตามที่ผมบอกนะครับ ทุกคนครับเลขเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นในในส่วนของแบงค์แบงค์ร้อยรุ่นนี้ว่างั้นเถอะนะครับเป็นช้างแดงด้วยกันก็จริงถ้าวันนี้ถ้าผมถามว่าใครมีแบงค์ช้างแดงแบบนี้อยู่ในมือบ้างครับผมว่ายกมือกันทราบลาบเลยแหละนะครับรู้จักทราบลาบไหมครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าผลิตออกมาไม่ใช่น้อยๆนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีราคาสูงเนี่ยเป็นทุกใบหรือเปล่าอาจารย์สยามนี่คือจุดข้อสำคัญ นะครับคือต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกใบนะ อย่าได้เข้าใจผิดนะครับบางใบมีราคาแพง บางใบมีราคาต่ำอ่ะผมจะไล่เรียงแบบนี้นะครับผมจะให้ดูใบที่ผมซื้อมาเก่าก็ช่างนะครับผมซื้อทุกทุกสภาพนะครับนี่คือใบนี้ นะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหม เป็นช้างแดงเหมือนกันเลยทั้งสองใบใบนี้ผมซื้อมานะครับเก็บของเก่าเจอนะครับของคุณยายรุ่นเก่าๆเลยนี่ของคุณนายหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าขายได้แพงกว่านะครับแต่พอพลิกหน้ากลับมาเดี๋ยวพลิกพร้อมกันนะครับว่าเป็นรุ่นเดียวกันไหม เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับจุดที่ท่านต้องสังเกตนะครับทุกคนสังเกตตามเลยนะจุดนี้สำคัญนะมีราคาไม่มีราคาตรงนี้แหละนะฮะผมถึงขอแนะนำไงครับว่าเพื่อนๆครับนะฮะถ้าเกิดว่าท่านจากจะมีความรู้จริงๆหรืออยากจะค้าขายได้จริงอยากจะส่งขายได้จริงเนี่ยนะครับท่านควรที่จะนะครับฟังการบรรยายจากคลิปของอาจารย์สยามด้วยแล้วก็ถ้าดูจากที่อื่นมาไม่ต้องมาประเมินกับผมนะครับบางที่นั้นโอ้โหราคาราคาแบบโอ้โห นะเหรียญกาญจนาอย่างนี้เป็นล้านอย่างนี้นะครับเหรียญปีสามเจ็ดเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้ไม่ต้องส่งมานะสามเจ็ดหรือกาญจนาธรรมดาเอาอาจารย์สยามไม่ได้ซื้อครับถ้าใครไม่พอขายเนี่ยสามารถติดต่อมาแลกฟรีกับผมได้สำหรับปีนี้นะครับผมมีเยอะจริงๆนะครับมีเหรียญเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับขอความกรุณานะครับอาจตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปเราก่อนขายนะ เพื่อนๆจะได้ขายได้ จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าโดนหลอกหรือนะครับไม่ต้องไม่รู้สึกว่าไม่มีข้อมูลที่เป็นจริงอะไรต่างๆเปิดใจให้กว้างน้ำอย่าเต็มแก้วนะครับ โอเคไหมครับโอเคนะอาจารย์สยามแนะนำนะครับเอามาดูกันครับสองตัวเลขนี้จะบ่งบอกถึงราคานะครับด้านหน้านี่นะฮะ เลขนี้เป็นสองเก้านะครับส่วนเลขนี้เป็นเก้าสองนะครับใบที่ซื้อนะครับใบที่ซื้อนี่จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นะครับใบที่ซื้อนี่จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ สองเก้า เค รับไหมครับอาจารย์ไม่ได้รับนะครับโอเคไหมครับ สองเก้า เค รับไหมครับอาจารย์ไม่ได้รับแล้วใบนี้ล่ะครับ เก้าสอง พี รับไหมครับรับ โอเคไหมครับจุดจุดต่างอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนไม่ต้องเป็นพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอะไรทั้งสิ้น นะครับจะพิมพ์ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้ตัวเลขเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ด้านหลังนี่ไม่ต้องไปดูก็ได้จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดก็ช่าง นะครับจะเป็นเลขหนึ่งทั้งหมดก็ช่างจะเป็นเลขเก้าทั้งหมดถ้าเป็นเลขเก้าใบนี้ผมให้สองหมื่นอ่ะ คมๆหน่อยมาจัดให้สองหมื่นเลยนะครับถ้าเลขเก้าทั้งหมดแต่ต้องเป็น เก้าสอง พี โอเคไหมครับเลขเก้าทั้งหมดเลยนะเลขเก้าทั้งหมดเลยนะครับด้านล่างเนี่ยแต่ด้านหน้าต้องเป็น เก้าสอง พี ผมให้ สองหมื่น เลยแต่ถ้าเป็น เก้าสอง พี ที่เหลือไม่ใช่ตองตองเก้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมซื้อราคาหลักพันนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับใครไปเจออย่างนี้นี่เนี่ยโชคดีเลยนะครับเหมือนกับแม่บ้านนะครับเก็บบ้านคุณนายนะฮะวันนี้เจอแบงค์นี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับถ้าไปขายถ้าถ้าแบงค์อย่างนี้ไม่ถึงพันนะเนี่ยอย่างนี้ไม่ถึงพันนะเขาเล่นกันร้อยกว่าบาทเอง นะครับอาจารย์ไม่รับด้วยนะครับถ้าเป็นใบสองใบนี่ไม่รับด้วยนะครับขอเน้นของหายากก็แล้วกันอาจารย์สยามชอบของหายากราคาสูงนะครับก็คือ เก้าสอง พี นะครับจำตรงนี้ไว้นะครับหมวดตรงนี้นะ เก้าสอง พี นะครับทุกคนนะใครมีก็นะครับสามารถที่จะนะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับมาส่งประเมินกับทางช่องของเราได้ง่ายๆเลยนะครับก็แค่นะครับกดมือถือของท่านไปที่ไลน์แล้วก็พิมพ์คำว่าสยาม เอฟ สี่ ห้าห้าห้า แค่นี้เองนะครับก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้แล้วนะครับถ่ายภาพคมๆมาถ้าไม่ใช่ตรงที่อาจารย์ประกาศนะครับที่บอกกล่าว เก้าสอง พี นั้นก็ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับแล้วก็สองนะครับคุณควรที่จะฟังคลิปให้จบก่อนนะครับค่อยนะครับอ่านะฮะค่อยส่งประเมินราคาโอเคไหมครับนะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญหน่อยนะครับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ดีแล้วก็มีแบงค์หมวดหายากๆให้ได้ชมอย่างนี้หาของยากๆมาให้ได้ชมนะครับยืนยันว่าซื้อมานะครับไม่ได้ผลิตมาเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ระวังนิดนึงตอนนี้มี เอ อง เอ ไอ นะพยายามที่จะโฟสนะครับให้ทางเราเนี่ยนะครับเสียหายไปด้วยนะครับเพราะว่า พยายามที่จะดึงกระแสเพราะช่อง Siam Channel นะข้อมูลดีอย่างนี้บางคนก็โพสต์ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะท่านที่จิตใจดีนะครับขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์สามตัวตรงสองตัวแตกจากปู่ขาวย่าตะเคียนในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ